ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็จะมา ไต่แรงเกม FC Mobile กันนะวันนี้ เรา
EA Sports. It's in the game.
มาทุกคน
มาแล้ววิน
แล้ววันนี้ มีเสียงรบกวนขอไปด้วยนะครับ จังวันนี้ เรากำลังเข้าเกมมาทุกคน รออยู่พี่
กูแล้วแต่ไปล้างหน้ามาแต่งหน้าสวยไปล้างหน้ามาเยี่ยหน้าเหมือนหีเออเยี่ยหน้าเหมือนหี
คน มาทุกคน เนาะ
ไอ้วิน
300 บาท
หน้าเหมือนหี
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะ
หน้าเหมือนหี
มาทุกคนวันนี้จะมาไต่แรงกัน FC Mobile
ไหนหน้ากูได้ปะ
มาทุกคนไป
โอ้แม่งไม่พูดไม่ต้องคุย
คู่แข่งดิวิชั่น เดี๋ยวมันรีแรงไปยังไม่ได้ไต่เลย ตอนนี้เมนนี้เท่าไหร่แล้ว 6,900 กับ2,900สุดยอดจริงๆ
ขอบำรุงนะความ วินไม่กินน้ำกินแต่แย่นะ
มาดีแล้ว อะไรมันติดอยู่ตรงเล็บมันเนี่ยจิ้มแล้วมันเจ็บเนี่ยเฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มา ชุบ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  มาแล้วนะครับฝั่งเขามันลิเวอร์พูลโอ้ย ก็ไม่เท่าไรแต่ฝั่งเรานี่95เวีย95โคตรจริงๆเหมือนเรามาแกล้งเขา เริ่มบุกจาก มา ชาบี้ตัดบอลได้ ฟรีคิกระยะนี้ โอ้ มาเดี๋ยวนี้เปิดไปฝั่งซ้าย วันนี้ซุด ทำไมวันนี้ซุดเลี้ยงมา เฮ้ยกระโดดบอลเร็วไป เสียดายถ้าเปิดเลย อะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย อย่างนี้ยังไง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 อ๋อ ก็ยังไม่นั่นนะครับตอนนี้ เปิดมาตอนนี้ มาครับตรงนี้ยังไง มีกระดกบอลมาหนึ่งที ตอนนี้ซื้อครับจังหวะนี้วิ่งมาครับวิ่งมาทำ กระดกบอลปั่นปีบเรียบร้อยเข้าไป1-0ครับปั่นโค้งๆสุดสวยจากมีซุสจูเนียร์ วันนี้ครับ ลิเวอร์พูลนะทุกคนอย่างนี้ครับวิ่งมากระดกบอลหนึ่งทีปั่นโค้งๆเข้าเกือบสามเหลี่ยมพอดีเป๊ะ ช็อตนี้ไม่ได้ทำง่ายๆนะ นำลิเวอร์พูลไป 1-0 นะครับ ลิเวอร์พูลบุกเข้ามาฝั่งจากฝั่งซ้ายมาจากวินิซิอุส โดนดักมาจากซีบอยซีบอยส่งให้ มาส่งให้เข้ามาส่งมาทางซ้าย คิงบอยมาฟอร์นันโดส่งมาให้เคซ่า แล้วก็เขา เปลี่ยนไม่ทันเลย ยังไงก็ กลับมาให้เพื่อนๆล้ำหน้า นี่ตายจะซาร่ามันจะรับหน้าอีกแล้วเหรอเนี่ย มา เรามาต่อเลยกันดีกว่าตอนนี้ขอฝากเกียร์ลูกอ่อนเปิด ผิดคน ให้ตายเดี๋ยวต้องเปิดส่งให้ฟอร์ลันโดดี จบครึ่งแรกไปใน45ตอนนี้เราเป็นฝ่ายนำลิเวอร์พูลอยู่1-0 นี้เนาะ มา เสียลูกมาอย่างนี้ยังไง แล้วก็บุกจาก อุ้ย เหมือนลูกไปใส่ เดี๋ยวละ อย่างนี้ยังไงยิงติด ยิงติดเซฟนะ ไง นายคิดอะไรอยู่ว่านายเปิดบอลอะไรอย่างนี้เหรอนาย นี่มาคิวในบอย โอ้โหโดนชนก่อนถ้าเมื่อกี้ไม่โดนชนนี่หลุดแล้วนั่นน่ะ กลับมามีชุด โดนตัดบอลมาได้ โอ้โดนตัดบอลคืนยังไงตอนนี้จะเป็นประตูแรกไหม เสียบคืนสวยอย่างนี้ครับพี่ คิวในบอยตัดส่งมาให้เคซ่า ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ไม่มีใครเข้ามา โอ้เตะบอลยาวอีกแล้ว แตะบอลยาวอีกแล้ว รับไม่ได้โด โอ้ยังติดเซฟดูดิ ยังติดเซฟดูดินะทุกคน นี่ไง ชุบ ตอนนี้ดิโก้โจต้ามาส่งให้โมเมซาร่าโดนตัดบอลตอนนี้ก็ยัง มาตอนนี้เรามาครับจังหวะนี้ยังไงครับ อะไรเนี่ย เล่นอะไรกันครับเนี่ย โอ้ ที่ผ่านแล้วส่งติดอ้าวก็ยัง มาจะ โอ้โดนตีเสมอในช่วงนาที80นาทีตอนนี้โอ้โหสุดยอดเลย สุดยอดเลย โดนตีเสมอแบบนี้ก็ไม่เอา โอ้โห จบแล้ว มาเราต้องตีเป็น2ให้ได้ปะ โอ้นี่เอ้ย เอา อะไรอ่ะผมไม่ได้ไปเอาบอล เสมอ 1-1โอ้โหนี่คือแบบ ผมรับไม่ได้ ผมรับไม่ได้จริงๆโอ้ ตอนนี้ก็ไม่เอา โอ้โห แบบนี้ก็ไม่เอาจ้ะมันเริ่มเกมเลย โอ้ ว้าวผมแพ้แน่ๆ แพ้แน่ๆ แพ้แน่ๆ แพ้แน่ๆแพ้แน่นอน ผมแพ้แน่นอนทุกคน ดูดิ ผมเห็นแล้วผมแพ้แน่นอน มา ผมก็จะเล่นที่นี่ได้ถึงที่สุดนะ ซาเน่ กินว่ะ จบเลย รับไม่ได้ อ๋อ ออกไปที่เรียบร้อย อย่างนี้ไง มาที่ คาริบา นี่มาคิซ่า วารัน เดนบอย ส่งให้ ฟอรันโดปั่นให้โค้ง เรียบร้อยสามเหลี่ยมเข้าไปแล้วครับสวย ของฟอรันโดตอเรสเป็นยังไงปั่นในโค้งๆชนสามเหลี่ยมชนใต้คานแล้วก็เด้งเข้าไปเต็มๆ สุด นะครับอย่างวันนี้ ขึ้นเกมมาจาก กลาง สนามขึ้นมาฝั่ง โอ้ชาบี้จับบอลไม่ได้สุดท้ายก็โดนตัดบอลคืนอย่างนี้ยังไง โอ้ยิงจีเซฟด้วยครับประตูรับได้เกือบแล้ว มาที่คือเดอะบอย ฟารันโดตอเรส ส่งคืน ชาบี้ ฟาว อะไรหรือ ดอกสุดยอดเลย นายไปฝึกอบรมจากที่ไหน ไม่ทันแล้วตอนนี้วิ่งหลุดมาจากริมเส้นยังไงริมยังไม่เปิด รอเพื่อนเข้ามาชาร์จปั่นโค้งประตูยังเซฟแล้วจังหวะนี้เคลียร์ทิ้งออกมา เจ้านี้สุดหลุดมาแล้วยังไง โอ้โหโดนจิ้มจังหวะสุดท้ายสุดยอดเลย ให้ตายเถอะ โดนจิ้มจังหวะสุดท้ายเกือบได้ยิงแล้วโอ้โหนายจิ้มทันไปได้ไง แต่ไงแล้วก็นำอยู่เขา1-0จังหวะนี้ มา ตอนนี้ยังไง เปิดบอลมา ขึ้นมาจากริมเส้นโดนเอา เช็ดโอ้โห ตอนนี้ยังไงโด่งมาใกล้ๆแล้ว แล้วก็ส่ง กิซ่าพลิก กิซ่าพลิกสวยเจ้านี้ยังไงวิ่งหลุดมาแล้ว โอ้โหไม่ยิงเข้ากรอบมาเลย โอ้โห มันติดเคียซ่าโอ้ซาบี้สวย เคียซ่า ฟีนบอย ซาเน่วิ่งตัดเข้าในมาโดนครับโดน ซาลิบาบล็อกไปได้ มีซุด เปิดจัดกันไปก่อนเคียซ่ายิงตีเซฟ โอ้โหลูกสุด นิดเดียวนะ ยังไง ตรงนี้ บุกมาแล้วครับจากฝั่งขวาจากนี้ยังไงโอ้โหสับหลอก สับอย่างเดียว ให้ตายเถอะพ่อนายเกิดมาเพื่อสับหรือเปล่า ไม่น่าพูดเยอะเลย เรียบร้อย เรียบร้อยเลย โดนตีเสมอ 1-1โดนตีเสมอ 1-1ก็ไม่เอานะ มาเดี๋ยวนี้มาแล้ว มาดีครับ มาเถอะมาเถอะ มาตัดกันมามีชุด บุก จังหวะหน้านี้ต่อมา โค้ง เรียบร้อย มาตอนนี้ มาเที่ยวเปิดบอลมา บุกมาฝั่งขวายังไง หลุดหรือเปล่า ไม่รู้เขาเร็วกว่า สวย เรียบร้อย เย้ 2-1 เควินเดอะบอยตาลอย เควินเดอะบอยตาลอยทุกคน ตายเนี่ย ตามมันครับ เดี๋ยวตัวไหนมาวะนะ ลอยตาลอยสุดยอดเลย เดี๋ยวเราไปแบบนั้นก็ลองเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็กกันดีกว่า แรงมาขึ้นเลยอ่ะ แล้วก็ดูเกมหน่อยเนาะ อันนี้คือเราทำยังไงคนในแต้มเนี่ย ผมไม่รู้ อยากได้เพชรมากเลย เอามัดเคดีกว่า ดูสิมีอะไร ให้แลกวะเนี่ย ดูสิ ก็ไม่มี โอ้แลกเปลี่ยนมาทุกคนมาแลกเปลี่ยนดีกว่า ผมที่เจ็ดร้อยเปลี่ยน2,500อย่าง2,500นี่ก็แป๊บเดียวเองนะคนก็แค่ขยันเล่นแป๊บเดียวนะ